ครับสวัสดีครับ เห็นไหมครับ คลิปนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ เราเอาข้าวต้ม แล้วก็กระดูกหมูแล้วก็ต้มเส้นแถวอีสานเขาเรียกต้มเส้นเนาะ เป็นวุ้นเส้นแล้วก็ข้าวต้มข้าวโจ๊ก ผสมให้เขาจะกินแบบบ้านๆนะครับเราไม่ได้คนรวยนะครับ เราอาหารเขาก็คือ ให้ตาม มีตามเกิดนะครับเรากินยังไงเขาก็จะกินเหมือนเราครับ ไม่ต้องกินหรูหราไม่อ้วน ดูนะครับสำหรับผู้ติดตาม ใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องบันเทิง channel เนาะ ช่องศิลปินเมืองยะโมนะครับโดยอุเทนภักดีใสศิลปินช้างเผือกครับ บรรยากาศตอนนี้หนองบัวลำพูก็ อากาศค่อนข้างเย็นเนาะนะครับเย็นนิดนึงนะครับ เลือกกินนะมึง นี่ก็เป็นข้าวผสมนั่นเนี่ยมันก็เลือกกินถ้ามีตัวอื่นแย่งนะมันจะกินหมดแป๊บเดียวเอง ระวังติดคอลูกระวังติดคอ ครับขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับที่ให้โอกาสผม ได้กินอาหารอร่อยอร่อยหัวอาหารมันไม่อร่อยดอกมันมีแต่แป้ง มันมีแต่แป้ง นะครับหัวอาหารเขาบอกว่ามันมีแต่แป้งเนี่ยแต่นี่มีทั้ง แป้งมีทั้งคาร์โบไฮเดรตมีทั้งโปรตีน มีทั้งวิตามินนะครับ มีทั้ง สังกะสี เหล็กธาตุเยอะแยะมากมายนะครับอาหารบ้านเรานะครับกับน้องหมาตัวนี้ขอบคุณท่านผู้ชมหรือยังขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลย ถ่ายเอาแต่ยอดวิวถ่ายอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับเกาะติดชีวิตเจ้าหลงครับ สุดยอดนะครับเกาะติด ชีวิตเจ้าหลง นะครับขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม กด subscribe กด ไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่ารีบอย่ารีบถ้าก็มากินหมดเลย นี่ก็คือบรรยากาศกับเจ้าหลงของเรานะครับ <sighs> สุดยอดจริงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้มขี้เหล็กอยู่นะครับ น้ำใกล้เดือดแล้ว เห็นไหมกินแป๊บเดียวอ้วนนะฮะดูนะครับหมาไม่กี่อาทิตย์อ้วนขนาดนี้นะครับ ถ้าเป็นคุณหมาขุนนะครับดูมือผมนะครับดูมือผมนะฮะดูมือผม หมาไม่กี่อาทิตย์ ก้นมัน ฝ่ามือมันเท่ามือผมแล้วนี่ แต่เป็นขาองค์นึงกับว่าแสบแล้วนี่ ย่างกินอร่อย <laughs> จะกินเอาเลยเหรอกินแน่นอนถ้ามึงดื้อขนาดนี้ โอ้ ตรงนั้นมันมีมดเนาะโอ้ยไม่อิ่มอยู่แล้วลูก โอเค ป้าดเต็มถ้วยไม่อิ่มป้าติทุไม่ได้ถ่ายตอนเห็นเนาะเต็มถ้วยนี่เลยพูนโจโก้เลยดูท้องมันถั่ว เบลอเฮอเลยโหจริงๆหิวอีกอร่อยอีก ดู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  โอ้ยหมาเก็ต <laughs> ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับ ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ขอบคุณสำหรับติดตามกดชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวจะเข้าไปขึ้นนะฮะ เห็นไหมมันจะขึ้นไปนอนขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย พอบอกไปขึ้นไปนอนมันไม่กล้าขึ้นไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย เนี่ยคลิปมันขึ้นกระโดดขึ้นไปนอนเอง เนี่ยเป็นคลิปที่สุดท้ายที่ให้เห็นกันแล้วกัน ถ้าใครดูให้จบนะ มันจะขึ้นไปนอนแบบนั้นแหละมันกระโดดขึ้นไปแล้วก็นอนเองนะครับ ขึ้นไปเร็วขึ้นเร็วถ้ารอถ่ายมันพรุ่งนี้เช้าก็ไม่ได้ถ่าย เดี๋ยวดูกันนะ ไม่ไปแล้วอ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันเดี๋ยวคลิปเป็นนอนที่คลิปย้อนหลังเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสุดๆเลย ชีซื้อหล่อไปก่อนนะสวัสดีครับ